คลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำถุงเท้าสำหรับนักกีฬาแบดมินตันนะคะ ซึ่ง ถุงเท้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญเหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่ว่ารองเท้าอย่างเดียวนะคะ ถุงเท้าเนี่ยถ้าถุงเท้าไม่ดีเนี่ยมันทำให้เท้าเราเกิดพองเกิดเสียดสีเกิดเท้าแตกได้นะคะ ก็ วันนี้นะคะจากที่แป้งเนี่ยได้ตีแบดมาหลายปีมากเนาะก็ ตกผลึกว่าถุงเท้าอันไหนที่มันเหมาะสมกับ การใช้งานของแป้งนะคะ คือปัญหาของแป้งในการใช้ถุงเท้าเนี่ยก็คือใส่ครั้งแรกปุ๊บขาดเลย ขาดส้นนะคะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเนาะ ก็คือมันจะขาดง่ายมากอะนะ ถ้าเป็นถุงเท้าที่แบบ ไม่ใช่ว่าดีหรือไม่ดีอะเพราะว่าราคาแบบเกือบ200 300 กว่าเนี่ยแป้งก็ขาดทีเดียวนะ ที่เอามาเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 5 แบบนะคะ ที่แป้งใช้งานอยู่เนาะก็จะบอกว่ามันแตกต่างกันยังไงนะ อันเนี้ยเป็นถุงเท้า VS เนาะ ถุงเท้า VS ราคา 100 บาทนะคะ ซึ่งอันเนี้ยใช้ประมาณ 3-4 ครั้งนะ แล้วมันก็ขาดส้น ซึ่งเนื้อผ้ามันเนี่ยข้อดีของมันคือ ราคาไม่แพงนะคะ 100 บาท แล้วก็ ใช้ได้หลายครั้ง บางคนอาจจะไม่ขาดก็ได้นะ เป็นอย่างนักกีฬาแป้งที่ซ้อมอยู่เนี่ยเขาใช้เขาก็ไม่ขาดนะ แต่แป้งอะขาดไงก็เลยอันนี้มันก็ไม่เหมาะกับแป้งนะคะ แล้วก็มันก็จะบางไม่ร้อนเนาะระบายอากาศได้ดีนะคะ ส่วนอันต่อมาก็คือ Yonex Thailand นะคะ อันนี้ข้อดีของมันคือนุ่มยืดหยุ่นดีมากนะคะ แล้วก็ ระบายอากาศดีแต่มันบางเนาะ อันนี้คือครั้งแรกที่แป้งใส่ก็คือขาดส้นเลยนะคะ แต่ว่ายังเก็บอีกข้างหนึ่งไว้อยู่แล้วก็ยังไม่ได้ไปซื้อเพิ่มนะคะ ซึ่งจริงๆส้นของมันเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูบางมากนะ แต่ส่วนอื่นอาจจะบางเนาะแต่อันนี้ไม่ได้บางมาก แต่ก็ยังขาดส้นอยู่ก็ไม่รู้ทำไมนะคะ ทีนี้ก็เลยได้มาลอง Yonex Japan นะ Yonex Japan เนี่ย จะบอกว่ามันดีมากๆเนาะ ดีมากๆยังไงก็คือแป้งใช้มา เป็นปีๆแล้วอะดูดิ มันไม่ย้วยไม่อะไรเลยนะเนี่ยมันยัง เก็บทรงได้ดีอยู่เลยนะคะแล้วก็เนื้อผ้ามันก็หนานุ่มเนาะแต่ ที่ไม่ชอบคือแพงนะคะ390 บาท อีกอย่างหนึ่งคือร้อนนะเพราะว่าผ้ามันหนา แล้วก็ หลังจากที่ใช้ Yonex Japan นะคะเรารู้สึกว่ามันดีนะก็เลย ต้องการมีหลายๆคู่แต่งบไม่ถึงเลยไปซื้อ Yonex Golf มาใส่นะคะ Yonex Golf เนี่ยราคาประมาณ75 บาทอะไรประมาณเนี้ยนะคะใน Shopee เนี่ยมีเยอะมาก ก็ดูสิมันย้วยไปแล้วนะคะซึ่ง ใส่แบบ 5-6 ครั้งคือย้วยแล้วอ่ะแต่มันไม่ขาดนะ มันดีตรงที่แบบมันไม่ขาดแต่มันดันย้วยไง แล้วมันก็ไม่ค่อยระบายอากาศนะคะ ใส่แล้วก็รู้สึกร้อนนะคะ แต่มันก็ 75 บาทแล้วเนาะอย่าไปคิดอะไรเยอะนะคะ ก็ได้มาเจอกับถุงเท้า excella ซึ่งรู้สึกว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะลงตัวนะคะ แต่การที่ได้ลองใส่เนี่ย ความรู้สึกก็คือมันนุ่ม นะแล้วก็มีความเด้ง ที่สำคัญคือไม่ขาด นะคะ อันนี้แป้งลองใช้มา 4 วันติดละ ซึ่ง พอซักไปครั้งแรกเนี่ย มันก็จะเป็นขุยอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นปกตินะของการใช้งานของถุงเท้านะคะ พอซักไปก็เป็นขุย เป็นขุยทุกคู่นะคะ อย่างนี้โยนิก ก็เป็นขุยนะ เป็นขุยหมดเนาะ เป็นขุยทุกคู่นะ แต่ว่าการที่มันเป็นขุยเนี่ยเขาบอกว่ามันทำให้ถุงเท้ามันแน่นแล้วมันก็ฟูขึ้น แล้วก็ถุงเท้าของ excella เนี่ยมันดียังไงเนาะ ก็คืออันดับแรกใช้แล้วไม่ขาดนะ ถ้าเป็นคู่อื่นเนี่ย เป็นขาดทีเดียว ทีเดียวขาดเลยขาดส้นนะคะ อย่างเช่น อันนี้ นี่เห็นไหม มันจะขาดแบบนี้เลยนะคะ บอกว่าการ cutting ของเขาเนี่ยนะ มันเป็น special cutting pattern นะคะ ก็คือ มันจะหมดปัญหาการกดทับบริเวณนิ้วเท้าด้วยการออกแบบถุงเท้าสูตรลับของแบรนด์ excella สำหรับลูกเท้าคนไทยนะคะ ก็ มันทำให้ ลดการเสียดสีอะไรต่างๆเนาะของนิ้วเท้านะคะ แล้วก็ มี spring structure นะคะ นี่เนาะก็คือ เขาเคลมว่าถุงเท้าเขาเนี่ยมันนุ่มแล้วมันก็เด้ง ซึ่งจากการใช้งานมาแล้วเนี่ยมันนุ่มแล้วก็เด้งจริงๆนะคะ พอดีว่าได้ลองรองเท้าของรุ่นน้อง ซึ่งตอนที่เราใส่ถุงเท้าคู่อื่นอยู่ แล้วเราไปใส่รองเท้าอันนั้นเนาะซึ่งมันเป็นรองเท้าที่แบบ ไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่นะคะ เราก็ใส่แล้วรู้สึกว่ารองเท้านั้นมันแข็งมาก แต่พอใส่ถุงเท้า excella เข้าไปเนี่ย มันนุ่มขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะคะ ก็ตอนแรกไม่ค่อยคิดว่าถุงเท้าเนี่ยมีความสำคัญยังไงเนาะ แต่พอได้ลองใช้แล้วก็ เริ่มมาเปรียบเทียบจริงจังเนี่ย ก็เลยจับความรู้สึกได้ว่ามันแตกต่างกันจริงๆนะคะ ก็ถุงเท้า excella นะคะ เขาจะมีด้วยกันทั้งหมด2ไซส์นะ ก็คือไซส์ M กับไซส์ L นะคะไซส์ M เนี่ยจะอยู่ที่ไซส์ 35 ถึง 40 นะคะ แล้วก็ไซส์ L เนี่ยจะอยู่ที่ 40 ถึง 46 นะคะ ก็ข้อก็จะมีข้อสั้นข้อกลางข้อยาวเนาะ แต่ที่แป้งถืออยู่เนี่ยจะเป็นข้อสั้นนะคะไม่ได้อวยแบรนด์นะ แต่ว่าของดีก็อยากแนะนำนะคะ เพราะว่าอันเนี้ย มันนุ่มแล้วมันก็เด้งอย่างที่เขาเคลมไว้เนาะ แล้วก็ใช้มาหลายครั้งนะคะ ก็ยังไม่ขาด แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือผ้าเนี่ยมันไม่ได้หนามากนะคะ คือถ้าเทียบกับ Yonex Japan เนี่ย อันนี้เนาะเทียบกันนะคะ อันนี้คือ Yonex Japan ใส่หลายครั้งละ ก็น้ำที่บ้านค่อนข้างเหลืองนะคะ มันก็จะออกเหลืองๆนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็เนี่ย ตรงส้นนะคะ ตรงส้นเนี่ย ก็ พอจับเนื้อผ้าเนี่ยรู้สึกว่า Yonex Japan มันจะหนากว่าเนาะแต่ excella เนี่ยมันก็ บางกว่าก็จริง แต่ว่ามันไม่ขาดนะ สำหรับส้นเท้าแป้งที่แบบเป็นอะไรที่แบบเป็นฆาตกรรมถุงเท้าอย่างหนัก ทิ้งไปเป็นกองๆนะคะ จากการส้นขาดเนาะก็ ยังอยู่ดีนะคะ ก็คัดมา 5 คู่เนี่ยเราชอบอันไหนเนาะก็คือ จะคัดเหลือ 2 คู่ที่แป้งชอบนะคะ คือ Yonex Japan นะแล้วก็ excella ถ้าให้เทียบกัน 2 อันนี้นะคะ เรื่องราคาแป้งให้อันนี้นะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะแค่ 190 บาท ส่วน Yonex Japan เนี่ย 390 นะคะ ส่วนเรื่องความนุ่มเนี่ยให้มันเท่ากันเลยนะคะ นุ่มพอๆกันเลยนะคะ ส่วนเรื่องการระบายอากาศเนาะเรื่องความร้อนนะคะ ก็ต้องให้ excella นะคะ เพราะว่า มันใส่แล้วไม่ค่อยร้อนเท้าเท่านะคะ แล้วก็ความแน่นของเนื้อผ้านะ เนี่ยลองจับด้วยกันนะ ก็ excella เนี่ยดูYonex ดูแน่นกว่า เพราะว่ามันหนากว่า ส่วน excella เนี่ยมันดูมี ยืดหยุ่นดีกว่านะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้ลองเนาะคือ excella เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่ ของเขาเนี่ยเป็นแบรนด์ใหม่ แล้วก็ราคาเนี่ย ไม่ได้ทำมาถูกนะ excella เนี่ยอย่างกิฟพันด้ามเนี่ย Yonex ขายประมาณ 160 excella เนี่ย180 แต่ถามว่าความคุ้มค่าความคงทนนะคะ ก็ต้องให้ excella ซึ่งถุงเท้าเนี่ยก็เหมือนกันนะ คือถ้าเทียบกันในกับ Yonex Thailand เนี่ย แป้งก็เลือก excella ทั้งใจเลยอะเพราะว่าเนี้ยแป้งใส่แล้วมันดันขาด ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะ แต่ว่ามันไม่เหมาะสมกับการวิ่งของแป้งเนาะการวิ่งของแป้งเนี่ยมันทำให้ส้นเท้าแบบ จิกลงไปที่ส้นแล้วมันก็ขาดเลยนะคะ ขาดภายในครั้งเดียวเลยอะคือเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เนาะ แต่อันเนี้ยมันใช้มาประมาณหลายครั้งแล้วนะคะ มันก็ยังทนอยู่นะคะ แล้วก็ จะบอกว่า excella เนี่ยเขา ไม่ได้ขายของราคาถูกมาก เพราะว่าเขาเนี่ย ใช้ต้นทุนวัสดุค่อนข้าง แพงแล้วก็มีราคานะคะ เขาอยากให้คนไทยเนี่ยได้ใช้ของที่คุ้มค่าเนาะกับเงินนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้ติดแบรนด์นะ ลองดูนะคะ แบบแป้งเชียร์เลยนะคะ ถุงเท้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดี แต่ใส่ครั้งแรกแล้วมันจะลื่นนิดนึง ซึ่งเป็นปกติทั่วไปของถุงเท้านะคะ เวลาเราแกะออกมาจากซองแล้วเราใส่เลยเนี่ย มันค่อนข้างลื่นอยู่แล้วเนาะ ลองไปซักดูก่อนแล้วมาใช้งานนะคะ มันดีจริงๆนะ มันแบบนุ่มมันเด้งนะคะ แล้วก็ไม่ร้อนเท้าเนาะ ก็ 190 บาทสำหรับการใช้ได้แบบไปยาวๆเนี่ยถือว่าคุ้มค่านะคะ ดีกว่าที่เราไปซื้อของก๊อปใส่แล้วก็ใส่ไม่กี่ครั้งก็ยืดก็ย้วยนะคะ ท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพราะว่า ทุกคลิปเนี่ยที่ทำเนี่ยตั้งใจทำมาให้ทุกคนได้ใช้ของใช้ ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับ แต่ละคนนะคะ ก็ สินค้าทุกอย่างนะคะ มีจุดเด่นในตัวเองอยู่แล้วนะคะ ก็เลือกใช้ให้เหมาะกับ เรานะคะ